นางงามที่กล้าออกมาบอกกับทุกคนว่าแม้การเริ่มต้นของชีวิตของเธอจะแย่ แต่มันก็ไม่ควรจบแบบเลวร้าย เธอกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่อายุ 8 ขวบ แล้วก็ถูกเลี้ยงให้เติบโตมาโดยแม่ชีในโบสถ์คริสต์ย่านเมืองซานการ์โรส เธอคนนี้มีชื่อว่าอีเวียนซาคอส เป็นตัวแทนสาวงามจากประเทศเวเนซุเอลา ที่ได้ครอบครองมงกุฎของนางงามโลกหรือ missworld คนที่ 6 ของประเทศ เธอเกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 1889 ที่เมืองกัวแน รัฐปอร์ตุเกซา ของประเทศเวเนซุเอลา โดยมีพี่น้องมากถึง 12 คน ในวัยเด็กเนี่ย เธอไร้พ่อแม่และอาศัยอยู่ในโบสถ์คริสต์นะคะ เธอมีความสนใจด้านแฟชั่น แล้วก็หารายได้พิเศษจากการเป็นนางแบบค่ะ เข้าศึกษาด้านการทูตที่มหาวิทยาลัย Central University of Venezuela ในวัย 21 ปี เธอได้เข้าร่วมการแข่งขันการประกวดนางงามในฐานะมิสอามาโซนัสจนได้รับรางวัลชนะเลิศ ครอบครองตำแหน่งมิสเวเนซุเอลาประจำปี 2010 และได้เดินทางไปแข่งขันเข้าร่วมประกวดนางงามระดับนานาชาติที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษ จนในที่สุดเธอก็คว้ารางวัลชนะเลิศ missworld ประจำปี 2011 มาครอบครอง และเธอเนี่ยก็ได้เดินทางออกงานการกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์กับองค์กร missworld ไปทั่วโลกค่ะ ก่อนที่จะหายไปใช้ชีวิตห่างไกลจากโซเชียลแล้วก็พื้นที่สื่อสาธารณะจนถึงปัจจุบันค่ะ